ทุกคนคะวันนี้หญิงพาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวหรูสไตล์ Luxury Nordic โครงการใหม่อีกหนึ่งโครงการค่ะจาก sc asset นะคะทำเลดีมากๆเลย อยู่ติดถนนใหญ่แล้วก็ใกล้ทางด่วนถึง 2 สายค่ะ โครงการนั้นก็คือบางกอกบูเลอวาร์ดรามอินทราวัชรพลนั่นเองค่ะ ไฮไลท์แรกของตัวโครงการนะคะก็คือที่ตั้งของเขาค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่ก็คือถนนจตุโชติค่ะ ช่วงซอยจตุโชติ 19 แล้วก็ซอยจตุโชติ 21 ค่ะ ด้านหน้าโครงการนะคะก็คือทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์ด่านจตุโชติหรือว่าทางด่วนฉลองรัชนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะมาที่โครงการนะคะ สามารถใช้ทางด่วนลงที่ด่านจตุโชติได้ แล้วก็ทางด่วนลงที่ด่านสุขาภิบาล 5 ได้เลยค่ะ และทางด่วนเส้นทางนี้ค่ะ ใช้เดินทางเชื่อมต่อไปโซนอื่น ๆ ได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ไปโซนลาดพร้าว ไปพระราม 9 ไปเอกมัยทองหล่อ หรือว่าจะไปสุขุมวิทก็สะดวกค่ะ ส่วนอีกทางด่วนหนึ่งนะคะ ก็คือทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ คุณสามารถเดินทางเชื่อมต่อไปถนนมอเตอร์เวย์ไปสนามบินสุวรรณภูมิได้ หรือว่าจะไปโซนบางนาไปจังหวัดสมุทรปราการไม่ยากเลยค่ะ พูดถึงทางด่วนกันไปแล้วค่ะ มาพูดถึงทางราบกันบ้างดีกว่านะคะ ตรงนี้เราสามารถเดินทางเชื่อมต่อกับถนนหลักได้หลายสายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนรามอินทรานะคะ ถนนวัชรพล ถนนสุขาภิบาล 5 หรือจะไปถนนเทพรักษ์ที่เป็นถนนตัดใหม่ เชื่อมไปถนนพหลโยธินก็ได้เลยค่ะ ในอนาคตตรงนี้นะคะ ถนนรามอินทราที่อยู่ใกล้ๆกับตัวโครงการค่ะ จะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาเปิดให้บริการประมาณต้นปี 2566 หรือว่าต้นปีหน้านะคะ ก็จะเปิดให้บริการกันแล้วค่ะ จะทำให้การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในย่านนี้นะคะ มีครบจบทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าจะไปเดินห้างนะคะ ไปได้หลากหลายโซนเลยค่ะ ใกล้ๆตรงนี้ค่ะ มีแฟชั่นไอซ์แลนด์หรือว่าเดอะพรอมนาดนะคะ หรือจะไปโซนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราก็ได้นะ ไปเซ็นทรัลอีสต์วิลล์หรือว่าไป CDC ก็ได้ ไปโซนเกษตรนวมินทร์นะคะ ก็ไปเดินที่เดอะวอล์กได้เช่นเดียวกันค่ะ โรงเรียนโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานในย่านนี้ก็มีพร้อมให้คุณใช้ชีวิตง่าย ๆ เลยค่ะ โครงการที่นี่ค่ะ พัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ 64 ไร่ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์ Luxury Nordic นะคะ ได้ความเป็นส่วนตัว เพราะว่ามีบ้านเพียงแค่ 234 ยูนิตเท่านั้นค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นถนนเมนภายในโครงการกว้างอยู่ที่ 16 เมตรค่ะ ส่วนถนนซอยด้านในกว้างอยู่ที่ 9 เมตรค่ะทุกคน ระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่ค่ะ ประตูของเขาจะเป็นแบบ double gate นะคะ เป็นประตู 2 ชั้นค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นประตูที่อยู่ติดกับถนนใหญ่ค่ะ ส่วนด้านในอีกหนึ่งจุดค่ะ ก็จะเป็นประตูก่อนที่จะเข้าไปสู่โซนพักอาศัยค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยคอยดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ มีรปภ. แล้วก็มีกล้องวงจรปิด CCTV ทั่วทั้งโครงการถึง 67 จุดเลยค่ะ การเข้าออกสำหรับลูกบ้านหรือว่าผู้อยู่อาศัยนะคะ จะเป็น Access Control ค่ะ ประตูรั้วเนี่ยจะเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ รั้วภายในโครงการค่ะ รอบๆเลยค่ะ สูงอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ รวมถึงมีเหล็กแหลมเพิ่มด้านบนค่ะ นอกจากนี้นะคะ บ้านทุกหลังเนี่ยยังติดตั้งสัญญาณกันขโมยแบบ Magnetic และ Shock Sensor ไว้ให้ด้วยค่ะ เพิ่มความปลอดภัยในการอยู่อาศัยค่ะ ก่อนจะไปดูบ้านตัวอย่างค่ะ หญิงพาทุกคนแวะดูคลับเฮาส์ที่อยู่ด้านหน้าโครงการตรงนี้กันก่อนค่ะ ออกแบบเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ ดีไซน์สวยแปลกตามากๆเลยค่ะ เป็นคลับเฮาส์สูง 2 ชั้นค่ะ ด้านล่างบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 20 เมตร ความกว้างอยู่ที่ 6 เมตรค่ะ แยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วการดีไซน์สระว่ายน้ำของเขานะคะ ก็จะโค้งรับตามแนวของอาคารนะคะ ดูสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ด้านล่างตรงนี้ค่ะจะมีพื้นที่นั่งเล่นริมสระค่ะ มี Co-Working Space ด้านใน แล้วก็มี Kids Room ค่ะ ส่วนชั้น 2 นะคะ ก็จะมี Co-Working Space อีก 1 จุด แล้วก็มีห้องฟิตเนสค่ะ พร้อมเครื่องออกกำลังกายครบเลยค่ะ ต่อเนื่องจาก Clubhouse ค่ะ ก็จะมีสนามเด็กเล่นนะคะ ให้เด็กๆได้มาปล่อยพลังกันเต็มที่จุดนี้เลยค่ะ ลักษณะก็จะเป็น semi outdoor ค่ะ ซึ่งสนามเด็กเล่นเนี่ยก็จะออกแบบเป็นสนามเด็กเล่นเพื่อการเรียนรู้ของเด็กๆค่ะ พร้อมกับมีพื้นกันกระแทกไว้ให้ด้วยค่ะ รวมถึงมีที่นั่งรอบๆบริเวณนี้ค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ มานั่งรอเด็กๆเล่นกันนะคะ ช่วงแดดร่มลมตกจุดนี้เลยนะคะ มานั่งพักผ่อนแล้วก็ดูบรรยากาศสวนสีเขียวได้สบายๆเลยค่ะสำหรับพื้นที่ส่วนกลางในโครงการค่ะทุกคนเฉพาะด้านหน้าโซนตรงนี้ค่ะ รวมๆอยู่ที่ประมาณ 1 ไร่ ส่วนด้านในนะคะก็จะมีพื้นที่สวนอีก 2 ไร่ค่ะ ค่าส่วนกลางของที่นี่ไม่แพงเลยค่ะ อยู่ที่ 35 บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นค่ะ เรามาดูบ้านตัวอย่างกันค่ะทุกคนที่นี่มีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด 4 แบบด้วยกันค่ะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ ชื่อแบบวาค่ะ ที่ดินเริ่มต้น 50.3 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 188 ตารางเมตรค่ะ กับฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถค่ะ แบบที่ 2 นะคะ ชื่อแบบวาเรนค่ะ ที่ดินเริ่มต้น 52.3 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 132 ตารางเมตรค่ะ กับฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ แบบที่ 3 นะคะ ชื่อแบบ Winter Rain Plus ค่ะ ที่ดินเริ่มต้น 60.1 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 246 ตารางเมตร กับฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ ส่วนแบบสุดท้ายนะคะ หลังใหญ่ที่สุดในโครงการ ซึ่งเป็นบ้านตัวอย่างที่เราจะพามาดูกันวันนี้ค่ะ ชื่อแบบ Sommeren หลังนี้ค่ะ ที่ดินเริ่มต้น 70 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 315 ตารางเมตรค่ะ กับฟังก์ชันขนาดใหญ่เลยนะคะ 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ และ 3 ที่จอดรถค่ะ รวมกับมี 1 ห้องแม่บ้าน เดี๋ยววันนี้เราจะพาดูรายละเอียดด้านในกันค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่จอดรถนะคะ ที่สามารถจอดได้ 3 คันสบายๆเลยค่ะ และจุดนี้มีห้องเก็บของให้ 1 จุดค่ะ โครงการเนี่ยเตรียมระบบไฟนะคะสำหรับรองรับการติดตั้ง EV Charger ไว้ให้ค่ะทุกคน บ้านหลังนี้นะคะมีประตูทางเข้าบ้าน 2 จุด จุดหนึ่งนะคะก็จะเชื่อมกับที่จอดรถตรงนี้เป็นประตูแบบ digital door lock ค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นประตูทางเข้าหลักที่เป็นประตูกระจกบานใหญ่ค่ะ และระหว่างทางนะคะเชื่อมไปที่ประตูทางเข้าหลักเนี่ยโครงการออกแบบให้เป็นทางลาดค่ะ สามารถใช้งานกับรถเข็นได้สะดวกค่ะ นี่ค่ะ ประตูบ้านนะคะก็จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์บานใหญ่ค่ะ เลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ กระจกที่โครงการเลือกใช้ก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงป้องกันความร้อนสะท้อนแสง UV เข้าสู่ตัวบ้านทำให้บ้านเย็นแล้วก็อยู่สบายเพิ่มมากขึ้น เข้ามาดูฟังก์ชันด้านในกันค่ะทุกคน นี่คือบ้านตัวอย่างที่โครงการตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียค่ะ ถ้าบ้านมาตรฐานที่โครงการส่งมอบเนี่ยจะเป็นบ้านเปล่าไม่รวมเฟอร์นิเจอร์นะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือโครงสร้างบ้านทั้งหลัง ซึ่งผนังบ้านเนี่ยจะเป็นอิฐคิวคอนค่ะ คุณสามารถเจาะตอกหรือว่าต่อเติมปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ฝ้าเพดานนะคะ จะสูงมาตรฐานอยู่ที่ 2.8 เมตรค่ะ ผนังโครงการจะติดวอลเปเปอร์ที่เป็นลายมาตรฐานให้ทั้งหลังเลยค่ะ พื้นสำหรับชั้น 1 ค่ะ จะเป็นแกรนิโตลายหินอ่อน ขนาด 80 คูณ 80 เซนติเมตรค่ะ ดูหรูหรามากๆเลยนะคะทุกคน และบ้านทุกหลังค่ะ จะติดตั้ง Smoke and Heat Detector ไว้ให้ค่ะ รวมถึงมีระบบสัญญาณการขโมยแบบ Magnetic และ Shock Sensor ให้ทั้งหลังค่ะ เอาล่ะ เรามาดูฟังก์ชันกันดีกว่าค่ะ พอเปิดประตูเข้ามาตรงนี้ค่ะ จะเป็นมุมนั่งเล่นขนาดใหญ่นะคะ ที่เราสามารถวางชุดโซฟาตัวใหญ่ได้สบายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟารูปตัว L รูปตัว U วางได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนขนาดใหญ่ค่ะ วางโต๊ะกลางตรงนี้ได้ค่ะ แล้วระยะห่างจากจอทีวีเนี่ยถือว่ากำลังพอดีมากๆค่ะ วางทีวีจอใหญ่ได้สบายเลยค่ะ มีสเปซให้จัดวางฟังก์ชันได้หลากหลายรูปแบบตามไอเดียของแต่ละครอบครัวเลยค่ะ ต่อเนื่องมาโซนนี้ค่ะ ก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารที่เราสามารถวางชุดโต๊ะขนาดใหญ่ได้ 8-10 ที่นั่งสบายเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะมีประตูกระจกบานใหญ่ให้ 1 จุดค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นฟังก์ชันของห้องนอนที่ 5 ซึ่งรองรับเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนะ วางเตียงได้เดินได้รอบๆเตียงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหน้านี่นะก็จะมีประตูกระจกบานสไลด์บานใหญ่เชื่อมไปที่สวนได้เลย ส่วนด้านในค่ะยังมีฟังก์ชันให้คุณ built-in ตู้เสื้อผ้า ตั้งแต่พื้นจรดเพดานได้ หรือใครจะปรับเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์อื่นก็ได้ค่ะแต่ถ้าจะทำเป็นห้องนอนค่ะก็สะดวกนะ เพราะว่ามีห้องน้ำส่วนตัว และห้องน้ำเนี่ยก็ออกแบบรองรับการใช้งานสำหรับผู้สูงอายุไม่มีสเต็ปค่ะ ห้องน้ำกว้าง ฟังก์ชันการใช้งานครบ แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อย พร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศค่ะ ตรงนี้ค่ะทุกคน ถ้าบ้านมาตรฐานนะ จะเป็นห้องนอนที่ 4 จะกั้นห้องไว้ให้ หลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างที่โครงการทุบผนังค่ะ เพื่อเปิดโล่งบริเวณนี้ให้ได้สเปซที่เชื่อมต่อกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าบ้านไหนอยากจะทำแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าผนังเนี่ยจะเป็นอิฐคิวคอน สามารถทุบแล้วก็ต่อเติมได้สะดวกค่ะ มุมนี้จัดวางเป็นมุมสำหรับเตรียมอาหาร เป็นเคาน์เตอร์บาร์หรือว่าเป็นมุมอเนกประสงค์อื่นๆ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของแต่ละครอบครัวได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นประตูเข้าบ้านอีกหนึ่งจุด เชื่อมกับพื้นที่จอดรถค่ะ เวลาซื้อข้าวซื้อของมาสามารถเข้าประตูนี้แล้วก็เชื่อมเข้าห้องครัวได้เลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปห้องครัวเดี๋ยวหญิงจะพาแวะดูห้องน้ำส่วนกลางของบริเวณชั้น 1 สามารถอาบน้ำได้นะทุกคน แล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้มาครบเลยค่ะ พร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศค่ะ ส่วนโซนทางด้านหลังค่ะ จะเป็นพื้นที่ครัวไทยแยกส่วน ขนาดพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็พอดีสำหรับการใช้งาน สามารถ built-in เคาน์เตอร์รูปตัว U เข้ามุมแบบนี้ได้เลย แล้วก็ติดตั้งที่เป็นตู้แขวนแบบบ้านตัวอย่างนี้ค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานคือครบ แล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศบานใหญ่ให้ค่ะ รวมถึงเชื่อมต่อไปโซนซักล้างทางด้านหลังบ้าน แล้วก็ไปโซนห้องแม่บ้านด้วยค่ะ มาดูที่ชั้น 2 กันต่อค่ะ พอเดินบันไดขึ้นมาตรงนี้จะเป็น Family Area หรือเป็นมุมอเนกประสงค์ที่สามารถจัดวางฟังก์ชันได้ตามแต่ละครอบครัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะทำเป็นมุมนั่งดูทีวี มุมนั่งทำงาน หรือจะเป็นมุมออกกำลังกายแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ และชั้น 2 ค่ะ พื้นจะเป็น SPC ค่ะ เป็นวัสดุที่สวยงามแล้วก็มีความคงทนในระยะยาวค่ะ ทนน้ำแล้วก็ทนปลวกได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับชั้นนี้นะทุกคนก็จะมีฟังก์ชันทั้งหมด 3 ห้องนอน ทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ เดี๋ยวเราจะดู Master Bedroom กันก่อน ตำแหน่งจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ โอ้โห พื้นที่กว้างมาก ๆ ค่ะทุกคน ด้านในนี้นะมี space ให้คุณจัดวางฟังก์ชันได้หลายอย่างค่ะ วางเตียงได้ใหญ่กว่า King Size สบาย เดินได้รอบเตียง มีมุมนะคะสำหรับวางทีวี หรือว่าจะเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนเพิ่มเติมได้เลย และความพิเศษของ Master Bedroom บ้านหลังนี้นะคะ ก็คือฝ้าเพดาน จุดที่สูงที่สุดก็คือ 5.1 เมตรค่ะ ได้ความปลอดโปร่งเพิ่มมากขึ้น นั่นก็จะเป็นบริเวณทรงจั่วของด้านหน้าบ้านนั่นเองค่ะทุกคน และด้านหน้าก็จะเชื่อมต่อกับระเบียงส่วนตัวค่ะ ยังไม่หมดนะสำหรับฟังก์ชัน Master Bedroom โซนนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ให้คุณทำเป็น Walk-in Closet ขนาดใหญ่ Built-in ตู้เสื้อผ้าทั้งแถบได้เลย แล้วก็วาง island เป็นมุมแต่งตัวหรือว่าที่เก็บ Accessory ได้ครบเลย เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ค่ะ ซึ่งห้องน้ำนี้นะ ฟังก์ชันการใช้งานก็ครบเหมือนกันค่ะ มีอ่างอาบน้ำแยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบเซต โถสุขภัณฑ์เนี่ยจะเป็นแบบอัตโนมัติด้วยค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นห้องนอนที่ 2 นะ จะอยู่ปีกหนึ่งของตัวบ้าน ตำแหน่งจะอยู่ด้านหน้าบ้านค่ะ หน้าต่างบานใหญ่รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ ด้านในเนี่ยก็มีสเปซให้คุณวางเตียงขนาด 5 ฟุต หรือจะเป็น 6 ฟุตก็ได้ วางโต๊ะข้างเตียงได้ และมีพื้นที่สำหรับวางโต๊ะทำงาน มีมุมสำหรับทำเป็น walk-in closet built-in ตู้เสื้อผ้าได้เลยค่ะ เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวที่แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ ห้องนอนสุดท้ายที่พามาดูค่ะ เป็นห้องนอนที่ 3 ตำแหน่งจะอยู่ทางด้านหลังบ้าน สเปซไม่ได้เล็กกว่ากันเลยค่ะ วางเตียงใหญ่ได้สบาย มีมุมให้คุณจัดวางฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานหรือว่า built-in ตู้เสื้อผ้า มีหน้าต่างให้ 2 จุดค่ะ รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ และมีห้องน้ำส่วนตัว แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับบ้านเดี่ยวหรูสไตล์ Luxury Nordic ที่หญิงพามาดูกันวันนี้ค่ะ บางกอกบูเลอวาร์ดรามอินทราวัชรพล ทำเลดีมากๆเลย อยู่ติดถนนใหญ่แล้วก็ใกล้ทางด่วนมากๆค่ะ ด่านจตุโชติตรงนี้อยู่ด้านหน้าโครงการเลยค่ะ และทางด่วนเส้นทางนี้ค่ะ ใช้เดินทางเชื่อมต่อไปโซนอื่นๆได้ง่าย สะดวกสบายเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีบ้านที่มีฟังก์ชันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยของคนรุ่นใหม่ค่ะ ตั้งแต่ครอบครัวขยายไปจนถึงครอบครัวใหญ่สบายๆเลยค่ะ กับ 3-5 ห้องนอน แล้วก็พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ 188 ตารางเมตร ไปจนถึง 315 ตารางเมตรค่ะ รวมทั้งมีพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ที่มีฟังก์ชันการใช้งานรองรับกิจกรรมของคนทุกๆช่วงวัยค่ะ ที่สำคัญค่ะ ค่าส่วนกลางไม่แพงด้วยค่ะ และให้ส่วนกลางเยอะด้วยนะ รวมๆประมาณ 3 ไร่เลยทีเดียวค่ะ ใครที่สนใจค่ะ ต้องรีบมาจอง เพราะว่าโครงการนี้เพิ่งเปิดเฟสแรกไป แล้วก็โซเอาเรียบร้อย 47 ยูนิตนะคะ ขายเกลี้ยงภายในไม่กี่วัน ตอนนี้กำลังเปิดจองโซนใหม่ค่ะทุกคน ใครที่อยากจะได้นะคะ บ้านสวยๆ ตำแหน่งดีๆ ทำเลดี ติดถนนใหญ่แล้วก็ใกล้ทางด่วนต้องรีบมาจองเลยค่ะ ที่บางกอกบูเลอวาร์ดรามอินทราวัชรพลค่ะ สนใจโครงการมาดูบ้านตัวอย่างแล้วก็บรรยากาศสวยๆ ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามและเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วค่ะ